วันนี้พาคุณแม่มาที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มาซื้อของเข้าบ้านและก็มาซื้อตัวช่วยที่ทำให้พุงยุบค่ะ และก็ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะคะ นี่ค่ะ ForemostYoghurt ไขมันต่ำซื้อกันยกแพ็คแบบนี้เลยค่ะ แพ็กเกจก็ดูสวยสะดุดตา วันนี้เราซื้อไป4รสชาติค่ะ original ไขมันต่ำผสมวุ้นมะพร้าว และก็นี่ธัญญาหารค่ะ แล้วก็ผลไม้รวมค่ะ คุณแม่และก็เรานะคะ จะทานทุกเช้าเลยค่ะ ช่วยขับถ่ายเป็นเวลาด้วยนะคะ เพราะว่ามีบิฟิโนแบคทีเรียมแลคติส 3 คุณประโยชน์ที่ช่วยปรับสมดุลให้กับลำไส้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และก็ช่วยดูดซึมวิตามินและก็แร่ธาตุค่ะ จะกินเปล่าๆหรือจะกินกับคอนเฟกก็อร่อยเหมือนกันค่ะ โยเกิร์ตผสมวุ้นมะพร้าวเนี่ยเรากินตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้รสผลไม้รวมเขาปรับรสชาติใหม่ หอมอร่อยกว่าเดิมค่ะ และก็นี่ธัญญาหารทั้ง 4 รสชาตินี้อร่อยทุกรสชาติเลยค่ะ สายกินอย่างเรากินเยอะก็ต้องขับถ่ายพุงจะได้ยุบค่ะ เพื่อนๆลองหยิบมาทานสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ รับรองว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ForemostYoghurt หาซื้อได้ที่บิ๊กซีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างชั้นนำค่ะ กินทุกเช้าเบาทั้งวันค่ะ ไปตำ